พอพอ
ตอนนี้โพล เกือบทุกสำนักออกมาแล้วช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ แต่ว่าคะแนนของเพื่อไทยยังต่างอยู่ โค้งสุดท้ายกับเวลาที่เหลือเพื่อไทยจะเจาะหรือจะเติมยังไงเพื่อที่จะดันคะแนนขึ้นมาค่ะ
ผมเรียนเรื่องโพลอย่างนี้ก่อนนิดนึงเพราะว่า โพลเป็นการใช้หลักทางวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อเป็นการสุ่มนะครับแน่นอนว่าถ้าโพลไหนที่ เราได้น้อยอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะได้เยอะขึ้นแต่ในขณะเดียวกันมันคือเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เราถามว่าเราพอใจเราพอใจมากนะ ในกลุ่มที่เราเคยได้น้อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเยอะเพิ่มขึ้นมา 3% เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เป็นแนวทางที่เราสามารถที่จะทำให้เรามีกำลังใจที่จะไปได้ในขณะเดียวกันก็จะมีโพลต่างๆที่มีผลกลับกันนะครับที่เรามีคะแนนนิยมที่สูงมาก ซึ่งตรงนี้เองทำให้เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้ เป็นการทำที่ถูกต้องถูกหลักแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในอาทิตย์เนี้ยโพลจะหมดแล้วนะครับทุกโพลน่าจะปล่อยมาวันนี้วันพรุ่งนี้แล้ว อีก7วันที่เหลือจะเป็น7วันแห่งความจริงนะครับเป็น7วันที่ทุกคนจะเห็นว่า เรามีเสียงสนับสนุนมากมายแค่ไหนนะครับจากทั้งภาพข่าวนะครับจากการลงพื้นที่จากเสียงที่พี่น้องประชาชนสะท้อนขึ้นมาเองนะครับซึ่งนั่นหมายถึงเสียงของคนไทยทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเรียนกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็คนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะครับว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับและปัจจุบันเราก็จะสานต่อแล้วก็พร้อมที่จะสื่อสารเรื่องของนโยบายให้กับพี่น้องประชาชนจากการที่เราลงพื้นที่พี่น้องประชาชนสามารถพูดนโยบายเราได้อย่างชัดเจนและสามารถอธิบายนโยบายเราอย่างชัดเจนและสามารถที่จะสอบถามนโยบายของเราได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งใหม่ๆเป็นมิติใหม่ๆทางการเมืองนะครับที่เราต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนครับ
แต่ช่วงโค้งสุดท้ายฮะเหมือนกับบางพรรคพยายามทำให้มีการเลือกข้างแล้วฮะและเมื่อกี้อาจารย์ก็เพิ่งพูดเองบอกว่ามีบางพรรคการเมืองพยายามแยกประชาชนออกจากกันนะครับ
เรื่องนี้ยืนยันมาตลอดครับว่าหน้าที่ของพรรคการเมืองนะครับคือการที่เราต้องทำให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าได้ซึ่งเรื่องนี้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจครับ
การใช้วาทกรรมแบ่งแยกไปเลยระหว่างรักชาติกับไม่รักชาตินะคะในช่วงโค้งสุดท้ายในการหาเสียงตรงนี้มันสะท้อนอะไรหรือว่าทางเพื่อไทยเองมองการใช้วาทกรรมแบบนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็เห็นกลวิธีการนี้มาหลายครั้งนะครับเป็นการแบ่งแยกประชาชนเพื่อที่เราก็เคยเห็นนะพรรคเทพพรรคมารเมื่อก่อนจำได้ไหมเพื่อที่จะแบ่งแยกประชาชน ทาสีประชาชนเพื่อให้ตัดสินใจเลือกข้างใดข้างหนึ่งซึ่งมันขัดกับสถานการณ์ในปัจจุบันเพราะว่าจากโพลเลยก็ตามเนี่ยนะครับก็เห็นได้ชัดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จากการเปิดตัวอาจารย์เชนเพียงแค่20กว่าวันเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ใน ติด top 3 กับทุกอันนะครับติด top 3 กับทุกอันนะครับเพราะฉะนั้นในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเรายังมีโอกาสสูงมากนะครับในการที่จะชนะการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไปเป็นการเลือกเพียงแค่2พรรคนะครับโดยเฉพาะการใช้วาทกรรมซึ่งไม่เหมาะสมในหลายครั้งนะครับ ในส่วนของบางพรรคเนี่ยก็บอกว่าเรื่อง ครั้งนี้จะเป็นการเลือกระหว่าง2พรรคเนี่ยมันก็ดูเป็นการ ปิดกั้นและดูถูกประชาชนเกินไปนิด อีกพรรคหนึ่งก็จะใช้คำว่ารักชาตินะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งซึ่ง ไม่ถูกไม่ควรอย่างยิ่งโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแน่นอนครับว่ามันมีสถานการณ์ที่เกิดที่ชายแดนนะครับแต่ทุกพรรคการเมืองและประชาชนคนไทยทุกคนในเรื่องของสถานการณ์ชายแดน เป็นอันหนึ่งอันเดียวพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันนะครับเราไม่เคย พูดปฏิเสธการทำงานของรัฐบาลและเราให้การสนับสนุนรัฐบาลอนุทินในเรื่องสถานการณ์ชายแดนอย่างเต็มที่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของชาติเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องอยู่ร่วมกันนะครับการจะบอกว่ามีเขาไม่มีเราเนี่ยนะครับ มีเราไม่มีเขาอะไรนะมีไม่มี
เลือกเขาเรามาแน่
ไม่เลือก
เลือกเขา
ไม่เลือกเราเขามาแน่
เราเขามาแน่
เลือกเราเขามาแน่เนี่ย แต่เขากระโดงไปแล้ว นะครับ ถ้าเลือกเพื่อไทยเนี่ยนะครับเราจะให้ความเป็นธรรมและเราจะเดินหน้าเรื่องคดีความต่อแน่นอนนะครับอันนี้ยืนยันนะครับเพราะว่า ผมยืนยันเลยว่าเราให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่ว่ามันมีคำวินิจฉัยคำตัดสินของศาลออกมาแล้วนะครับในเรื่องของเขากระโดงเราก็ต้องไปดำเนินการต่อให้มันครบถ้วน
แต่มันก็มีการมองกันว่าถ้าสุดท้ายแล้วเพื่อไทยกับ ภูมิใจไทยจับมือกันการเดินหน้าเรื่องเขากระโดงมันจะ สะดุดไหมมันจะเป็นอุปสรรคไหม
คำถามนี้พอดีว่าไปดีเบตมาแล้วหัวหน้าพรรคประชาชนถามผมนะครับว่าทำยังไงนะครับคือผมก็ถามเขานะครับว่า มันตรรกะมันแปลกที่จะบอกว่าถ้าพรรคประชาชนเป็นแกนนำนะครับ ภูมิใจไทยมาร่วมได้นะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นอันดับหนึ่งประชาชนไม่ร่วมเนี่ยมันก็ตรรกะมันก็ย้อนแย้งนิดนึงนะครับเขาก็เลยถามผมกลับว่าในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นพรรคเพื่อไทยล่ะนะครับถ้าสลับสถานการณ์กันคือเพื่อไทยไม่ได้เป็นที่หนึ่งเนี่ยสามารถร่วมกับใครได้นะครับผมบอกเราไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับและเราพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วในเรื่องนี้นะครับท่านห่วงในเรื่องของคดีใช่ไหมผมห่วงกว่าท่านอีกนะครับในเรื่องคดีเขากระโดงในเรื่องของการหัวสวนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ MOA นะครับเป็นการมอบอำนาจ ให้กับทางรัฐบาลของคุณอนุทินแล้วสถานการณ์ในเรื่องคดีความวันนี้ก็เห็นนะครับคดีเขากระโดงหายไปคดีเรื่องของหัวสวเงียบหายในขณะที่คดีความของสสเต็มไปหมดแต่เป็นสส ในพรรคที่กำลังแข่งขันกับทางพรรคภูมิใจไทยตรงนี้ทุกคนเกิดข้อกังขานะครับในเรื่องของความยุติธรรมและความเหมาะสมของสถานการณ์นะครับอย่างไรก็ตามต้องเรียนว่า ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย เราพิสูจน์มาแล้วเพราะแม้แต่ตอนร่วมรัฐบาลกัน นะครับและเรามีข้อสงสัยเราก็ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการด้วยความเป็นอิสระ นะครับ คำวินิจฉัยของปปช.ก็ออกมาว่าทางรัฐมนตรีสองท่านเนี่ยไม่ได้มีการแทรกแซงแต่เป็นการดำเนินการเรื่องคดีความโดยขั้นตอนปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิสูจน์อย่างนี้แล้วครั้งหน้าเป็นรัฐบาลจะร่วมกับใครก็ตามนะครับพวกผมยังคงติดตามเรื่องที่มันผิดปกติเรื่องที่ไม่ถูกไม่ชอบอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน
แล้วมองประเด็นที่มีการพูดถึงนักการเมืองเอี่ยวสแกมเมอร์ยังไงฮะมีการพูดตลอดว่าจะเปิดจะเปิดอะไรเงี้ยครับ
จริงๆแล้วเนี่ย คนที่รู้กฎหมายมากกว่า นะครับคือตัวรัฐมนตรียุติธรรม นะครับเพราะรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยพูดชัดนะครับ ผมคงบอกชื่อก่อนไม่ได้เพราะถ้าบอกชื่อก่อนผม ติดคุกคนแรกนะครับเพราะนี่คือกระบวนการยุติธรรมมันเป็นขั้นตอนของมันนะครับมีรัฐมนตรีที่ไม่เกี่ยวข้องหนึ่งท่านนะครับแต่ออกมาแถลงข่าว ชี้นำสังคมอันนี้เป็นประเด็นผิดปกตินะครับสองคือช่วงนี้ดูเหมือนสีน้ำเงินจะใสกิ๊กกว่าคนอื่นเขานะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อสังเกตของทุกพรรคการเมืองนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องคดีความเนี่ยอย่างแรกนะครับไม่ว่าพรรคการเมืองใดเราไม่ได้ เราปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับหากมีก็ดำเนินการสองคืออย่างเช่นพรรคสีส้มเนี่ยพรรคประชาชนที่เขาโดนไป2คนเนี่ยนะครับ เราไม่มีไปพวกผมไม่เคยไปพูดนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าความผิดพลาดมันเกิดได้คนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจนะครับสิ่งที่ต้องดำเนินการก็คือการสร้างระบบและกลไกไม่ใช่เพียงแค่ออกมาพูดออกมายืนพูดบนเวทีหรือไปพูดตามเวทีต่างๆว่าผมดีกว่าคนอื่นและผมขาวนะครับมันไม่เพียงพอแล้วนะครับวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเสนอคือเรื่องของรัฐบาลดิจิทัลเพื่อที่จะทำให้กลไกทั้งหมดเนี่ยมันสามารถกำกับและควบคุมให้การทุจริตคอร์รัปชันให้เรื่องเดาให้เรื่องเทาให้เรื่องดำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากที่สุดครับ
การออกมาเปิดช่วงนี้มันทำให้มีความได้เปรียบเสียเปรียบในการหาเสียงในการเลือกตั้ง
แน่นอนครับก็นี่คืออย่างที่บอกแล้วเป็นข้อสงสัยของทุกพรรคการเมืองและก็สังคมด้วยนะครับว่าขณะนี้เนี่ย เป็นการใช้กลไกรัฐในการ ดำเนินคดี ในช่วงที่ก่อนจะมีการลงคะแนนเลือกตั้งหรือไม่นะครับตรงนี้มันเป็นข้อสงสัยของทุกพรรคครับ
แล้วล่าช่วงหลังมันมีการพูดถึงคลิปอังเคิลกันอีกอะฮะจะกระทบกับพรรคเพื่อไทยไหมฮะตรงนี้
ไม่ครับดีครับพูดมาก็จะได้ชี้แจงครับเพราะว่าเรายืนยันนะครับว่าจิตเจตนาของคุณท่านนายกแพทองธารในวันนั้นเนี่ยทุกคนมาเห็นถึงวันนี้เนี่ยถ้ามีใจเป็นธรรมจะเห็นได้ชัดครับว่าสิ่งที่ท่านทำในวันนั้นเพื่อ ยุติในเรื่องของ ความรุนแรงต้องการไม่อยากจะให้เกิดการปะทะและเสียชีวิตเสียหายนะครับ
อย่างโซนพื้นที่อีสานใต้หรือพื้นที่ชายแดนที่จะลงพื้นที่นะคะมันกังวลไหมคะเรื่องนี้สำหรับเพื่อไทยเอง
ใช่ครับ
เวลาเราสื่อสารเรื่องนี้นะครับ มีการสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็ เราลงพื้นที่ตั้งแต่อีสานเหนือนะครับเดี๋ยวก็จะไปลงอีสานตอนกลางตอนใต้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองเราสามารถที่จะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างชัดเจนนะครับว่า สิ่งที่เป็นข่าวกับการกระทำของเราเนี่ยไม่ได้ตรงกันนะครับ เราพยายามทำในเรื่องเกี่ยวกับทางนโยบายดูแลในเชิงพื้นที่แล้วก็ดูแลปกป้องเรื่องของอธิปไตยต่างๆนะครับซึ่ง พอลงพื้นที่ไปพ่อแม่พี่น้องเข้าใจนะครับสิ่งนี้ก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับและตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็พร้อมนะครับที่จะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งนะครับ8 กุมภาพันธ์นี้ครับ
อาจารย์เชนฮะเห็นเมื่อกี้ที่ปราศัยว่ามีพรรคการเมืองแบ่งข้างฮะอยากจะบอกอะไรกับพรรคที่พยายามทำอย่างนั้นบ้างอะ
คือผมพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องบทบาทหน้าที่ ของพรรคการเมืองนะครับ บทบาทหน้าที่ของพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งนะครับคือการสื่อสารเรื่องของนโยบายลงสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ
มาเชียงใหม่
ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะเลือกตั้งมันก็เข้มข้น ล่าสุดก็มีข้อมูลว่า หลายๆพรรคเนี่ยค่ะเริ่มที่จะเดินเก็บข้อมูลบัตรประชาชนของชาวบ้านแล้วพรรคเพื่อไทยเรามีจุดยืนหรือว่าเน้นย้ำยังไงบ้างคะเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพราะว่าปปชแบงก์ชาติเขาก็ออกมาให้ข้อมูลว่า มีการไปเบิกเงินแบงค์500กับแบงค์100เนี่ยมันผิดปกติ
ตอนนี้กลไก ตอนนี้ครับมีกลไกของทางที่พรรคอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วเราก็อยากให้ทางกกต.นะครับก็น่าจะช่วยเป็นอีกหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับเราต่อต้านในเรื่องเกี่ยวกับการซื้อเสียงเพราะเสียงของพี่น้องประชาชนครั้งนี้สำคัญจริงๆนะครับที่จะทำให้ประเทศเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้
มาเชียงใหม่สองครั้งแล้วมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจมากครับ มั่นใจมากๆแล้วก็ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งคือ ทั้งผู้สมัครของเราทุกคนนะครับลงพื้นที่มาก่อนนะครับแล้วก็วันนี้เราพร้อมจริงๆนะครับในการที่จะส่งมอบเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็วันนี้ลงมาก็ยิ่งมั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะไปที่เชียงรายต่อด้วยครับ
อาจารย์มั่นใจว่าจะรักษาแชมป์ในภาคเหนือได้อยู่ใช่ไหมครับของพรรคเพื่อไทยเพราะว่า
ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือประชาชนเป็นคนตัดสินใจนะครับแล้วเราก็เป็นพรรคการเมืองที่ดูแลพี่น้องภาคเหนือมายาวนานนะครับแล้วก็ไม่ขาดตกบกพร่อง ดำเนินการเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์ต่างๆของพี่น้องประชาชนชาวเหนือนะครับแล้วก็ชาวไทยเนี่ยเราทำมาโดยตลอดครับ
ขอเรื่องซื้อเสียงอีกนิดนึงค่ะนอกจากเรื่องของการซื้อเสียงแล้วเรื่องของการใช้อำนาจรัฐนี่กังวลมากไหมคะเพราะว่าอย่างของเพื่อไทยเองในศรีสะเกษผู้สมัครเองก็เคยออกมาพูดเรื่องของการใช้อำนาจรัฐอะค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นจริงๆนะครับ ในเรื่องของการใช้อำนาจรัฐซึ่งจริงๆเรื่องนี้ผมท้วงตั้งแต่ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาล ของคุณอนุทินแล้ว ว่ามันจะเกิดการโยกย้ายข้าราชการครั้งใหญ่เพื่อเตรียมการเลือกตั้งนะครับแล้วก็เกิดจริงๆขนาดว่าเข้าสู่ช่วงโค้งของการเลือกตั้งแล้วยังมีการโยกย้ายข้าราชการโดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงมหาดไทยอย่างผิดปกติและเป็นการโยกย้ายนอกฤดูกาลนะครับผมว่านักข่าวเหมือนผมอะเราอยู่การเมืองมา 20-30 ปีนะไม่เคยเห็นนะครับการโยกย้ายนอกฤดูกาลที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับตรงนี้เป็นข้อสังเกตที่หลังจากนี้ก็ต้องไปตรวจสอบ มีการพูดกันว่ามีการ ให้สัญญาในเรื่องของการ ตำแหน่งและเลื่อนขั้นนะครับจากผลการเลือกตั้งอันนี้เราห่วงนะครับแต่อย่างไรก็ตามสำหรับพรรคเพื่อไทยเราไม่กลัวครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเราเลือกตั้งมาหลายครั้งมากและเราผ่าน อุปสรรคลักษณะนี้มาหลายครั้งนะครับเลือกตั้งหลังการปฏิวัติเป็นต้นนะครับก็เป็นเรื่องของอำนาจรัฐที่ปะทะกับตัวพรรคเพื่อไทยซึ่งเราหลังพิงมีอย่างเดียวคือประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันแตกต่างจากเดิมไหมไม่แตกต่างและเรายังมีความเชื่อมั่นในประชาชนที่จะให้การสนับสนุนเราในการผลักพวกเราไปข้างหน้าไปสู่ชัยชนะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ ของใครนี่ของใคร
ของ น่าจะของพื้นที่นะ
มันเหมือนแบบบานขาวบานดำ
สวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่เมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณยศชนัน วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะคุณผู้ชมยืนยันมั่นใจสำหรับในพื้นที่เชียงใหม่ว่าจะสามารถรักษาทั้งแชมป์เดิมแชมป์เก่าในพื้นที่แล้วก็รวมไปถึงสามารถกวาดจำนวนสสกลับมาได้เพิ่มจากรอบที่แล้วนะคะคุณผู้ชมส่วนของโพลที่ ตอนนี้เนี่ยก็คือช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งนะคะก็คือ7วันก่อนการเลือกตั้งเนี่ยจะไม่สามารถที่จะมีการปล่อยโพลออกมาได้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะวันพรุ่งนี้ก็จะมีโพลของหลายๆสำนักออกมาเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งคะแนนก็ พรรคเพื่อไทยยังตามอยู่ ทางคุณยศชนันก็บอกนะคะว่าการทำโพลเป็นการสุ่มตัวอย่างเพราะฉะนั้น มันก็จะต้องไปดู ในการเลือกตั้งจริงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าพี่น้องประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจแต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงโค้งสุดท้ายนี้พรรคเพื่อไทยยังคงเดินหน้าลุยหาเสียงในพื้นที่ ตามทางภาคเหนือแล้วก็รวมไปถึงภาคอีสานนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวไปกันต่อนะคะที่จังหวัดเชียงรายในเวทีต่อไปช่วงนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมยุติในส่วนของสัญญาณการถ่ายทอดสดเอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ